ริมถนนหนทางนี่ก็มีคนนอนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่ก็โอ้มาแต่
ให้บ่แสนติดต่อทางป้าเพิ่นทางอาเพิ่น
อ๋อป้าเพิ่นอยู่ไสเนาะเอ้ย
ป้าเพิ่นให้อยู่อั่นกรุงเทพพู้นแหละ
ป้าน้องเจนนี่
โดย
ป้าน้องเจนน่ะอยู่อยู่ไทย
อยู่ไทย
และสิให้ติดต่อแบบใดเนาะเอ้ย
ติดต่อเพิ่นอยากเห็นพ่อเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ถามหาแล้วก็
เอ้าซุมื้อนี้คือบ่ได้ติดต่อกันเลยบ่
บ่
กับพ่อของน้องนี่ได
โดยบ่ได้ติดต่อกันเลย
อ๋อ
ก็บ่เห็นกันเลย
ตั้งแต่มานี่คือบ่ได้ข่าวคราวทางอันทางพ่อน้องเลย
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาลูกเลย หากลูกเพิ่นอยากเห็น
อ๋อ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรือว่าฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนค่อยค่ำยามแลงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ทางบ่าวแสนอยู่ที่สุยเนาะพี่น้องเนาะอ่ากำลังสิเดินทางไปบ้านลำพันพี่น้องเอ้ยสิเดินทางกลับไปหาทางอันเอื้อยจวนเพิ่นเนาะก็ถือว่าเป็นเวลาโดนนานเติบไปแล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางบ่าวแสนบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่ามื้อนี้ก็อ่าสิแวะเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมากับรถจักรคู่ใจเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาผู้เดียวเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแวะอยู่ริมถนนหนทางซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าเห็นบรรยากาศได้ว่าวิวดีก็เลยแวะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเดินทางเข้าไปก็อ่าเบิ่งบรรยากาศอ่างามๆนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นสิแถวนี้จะเป็นผายน้ำล้นเด้อเนาะพี่น้องเนาะผายน้ำล้นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางผู้ใดเข้าฮอดตักสามพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าบรรยากาศงามดีพี่น้องเอ้ยรถก็เที่ยวบึนบั่นบึนบั่นเนาะพี่น้องเนาะช่วงตอนแลงๆก็คนก็มาหลายแถวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงยามฝนนี่เพิ่นสิเฮ็ดนาบ่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าพังทางนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ย โอ้ยรถหลายพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งผู้ชมนำกันอยู่เฮือนชานของทางเอื้อยจวนเพิ่นพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะอ่าเก็บภาพไว้จักเล็กจักน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมันบรรยากาศดีขนาดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออโตเนาะพี่น้องเนาะมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าฮอดทางแวะเข้าบ้านลำพันแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็พืชฟ้ามืดฝนมาแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะอ่าทางนี้ทางแวะเข้าบ้านเพิ่นก็คนก็สิเริ่มอ่ากะเตรียมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเฮ็ดนาอีกแล้วเด้พี่น้องเอ้ยทางทางบ้านเพิ่นเนาะส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ยทางบ้านเพิ่นช่วงฤดูฝนนี่แม่นเฮ็ดบ่ได้น้ำมันท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ้านลำพันพี่น้องเอ้ยพู้ทางนั้นก็เออพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาปลาเนาะเพิ่นพากันหาปลาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำมันบกเด้เนาะ <laughs> เออบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเก็บภาพไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยเก็บภาพไปเรื่อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะโอ้อ่าอยู่ริมถนนหนทางนี่ก็มีคนนอนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่ก็โอ้มาแต่ไสอีกอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยคือมานอนอยู่นี่บัดนี้เนาะอ้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องเจนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะว้าโตบ่ได้มาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเฮือนชานเพิ่นก็ยังใหม่ยังงามคือเก่าพี่น้องเอ้ยว้าโตน้ำบ่ท่วมบ่ปีอันบางหนึงนี่เนาะ
ท่วมปะแซ
ท่วมบ่อ่าท่วมฮอดไสแหละ
ท่วมฮอดตลาด
แบบอันไปเลยบ่เรือไปเลยบ่
โดย
เออโดยโดยสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีถามสบายดี
โดย โดย <laughs> น้องเจนอ่าโดยโดยตั้งถ้วยบ่อีหล่ะอ้าวพี่น้องเอ้ย
อะไรดิ
<laughs> โอ้เพิ่นกำลังล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะล้างถ้วยล้างบวงอ๋อน้ำน้ำนี่มาแต่ไสก่อนนี่พุ่นบ่น้ำเซพุ่นบ่เออล้างถ้วยล้างบวงเมี้ยนพี่น้องเอ้ยเนาะนึ่งแล้วบ่ข้าวมื้อนี้อีหล่ะฮะ
ข้าวเย็นยังมีอยู่
เอ่ออุ่นข้าวบ่อุ่นเอาบ่
โดย
เออเนาะพี่น้องเอ้ยใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะบ่ได้มาแต่โดน <laughs> อ้าโธ่อืมบ่ได้มาแต่โดนเนาะป้าเป็นจั่งใดเอื้อยอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
โดย โดย
อ่าอยู่ดีมีแรงอยู่เนาะ
โดย
<laughs> เอ้าเฮ้ย เออตัวเพิ่นเฮาสิเอาเมื่อเลี้ยง <laughs> สิเอาเมื่อได้จักหน่อยนี่เออ น้ำท่วมติ
นั่ง โดยน้ำท่วม
ท่วมฮอดแบบอ่าเรือตารางนี่บ่
โดย
เออ
น้ำท่วมเรียตารางนี่นะ
โดยว้าพี่น้อยเนาะข้าวจังบัดงามแท้นี่เนาะ
โดย
ข้าวไผเอ่ยนี่
เข้าเฮือนหลังนี่เด้
อ๋อเพิ่นดำมาบ่หรือว่าจั่งใด
เปิ้นหวานเอา
ข้าวบ้านบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้ยขนาดข้าวบ้านยังส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ยคำว่าดำเอานี่แฮ่งบ่เว้าได้นี่เนาะ
โดย
งามขนาดเลยแต่ว่าน้ำบ่ได้ท่วมบ่
น้ำน้ำบ่ท่วมหลาย ท่วมบ่หลายแล้วก็ได้กิน
อืมเป่าหยังน้อเว้าคุยบ่
เอิ้นบอกเพิ่นก็ได้
เออบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกเนาะอ่าโตเอาทางนี้ยังบ่ได้เป็นผานั่นบ่เอ่ย
ยังเพิ่นเปลี่ยนยากแล้วเพิ่นเอาออกยากแล้วเพิ่นเลยบ่เอาออก
เออ
เพราะว่าเราใส่กับอันนี้แล้วมันเอาออกยากหั้นนะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นก่อตัวนี้ออกมาก่อนบ่
โดย
อ่าโดยโดยบ่ได้อั่นขายบัวคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เอาตัวนี้ออกก่อน บ่บ่มีบัวขาย
บ่มีบัวขาย
โดย ไปเอามันออกไปลูก
เอ
เอามันไปพู้นเด้อ
อ เลี้ยงหมาน้อยพร้อมบ่
โดย
<laughs>
ลงไปเอาออกดีๆลูก ลงไป ลงไปเอาเมียนๆพู้
อ่าคนแปลกหน้าเพิ่นก็สิเห่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเออ โดย
<laughs> เลี้ยงพอได้เห่าเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยคำใครก็บ่มีหยังเลยแหละคำว่าบ่เลี้ยงอ่าหมูเลี้ยงหมาไว้นี่ก็ฮ้วยเวลาแขกคนมาก็บ่ฮู้เด้เนาะ
โดย
เฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้เอื้อย
หาเกี่ยวข้าวรับจ้างรับบายแหล้วไปเพิ่นจ้างก็ไปโดยมื้อนี้ก็ไปฮุบข้าว
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่ซุมื้อนี้ เออ ไปหุบข้าว
โดย
โอ้เกี่ยวข้าวอยู่ไสน้อ
อยู่บ้านสะคึน
ว่าจะขึ้นพู้นบ่
โดย
เออเพิ่น
ทางมาเพิ่น
อ่าเพิ่นจ้างบ่
เพิ่นจ้างไปฮุบช่อยแล้วก็ไป
เอ อจ้างจ้างแนวใดน้อ
กันเพิ่นจ้างก็เป็นอันวันวันละแสนเพิ่นจ้าง
วันละแสนบ่
โดย
เออวันละแสนเนาะ
โดย
นึกว่าน้องน้องเจนกลายไปเรื่อยอยู่แถวนั้นเนาะบางมื้อก็มาอยู่แต่ว่า
มาลูกมา
คือบ่เห็นเนาะว่าคือบ่เห็นทางน้องเจนเพิ่นขายอ่าขายบัวคือเก่าว่ะ
บ่มีบัวขายบ่ได้ขายตั้งแต่
อื
โดนแล้วเป็นเดือนแล้วจัก
ม น้องน้องเจนล่ะวะชื่อเพิ่นน่ะ
โดย
น้องเจนแล้วก็ผู้นี้เพิ่นชื่อว่าจั่งใดเกาะ
น้องเซน
ฮะ
น้องเซน
น้องเชนบ่
โดย
อ่าลืมชื่อแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้มาแต่
พังแหน่บ่แซนถามแหน่
บ่ได้มาแต่โดนก็จนลืมเนาะ
โดย
<laughs> อ่าเอื้อยชื่อจวนเนาะเอื้อยจวนพี่น้องเอ้ยเอออ้าวยังบ่แล้วอยู่เนาะอันนี้ว้าว
โดย อันแล้ว เจ้าอุ้มเอามันไปนั่งอยู่พู้นไป
<laughs>
ไปนั่งอยู่กับเปกับมันไป
เอ้า เออเพิ่นก็เห่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไปไปลูกไป
อืม
เอามันไปหลีดอยู่พู้นเด้อ
อื
ไป
ม
ขี้คาน
อุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มมาก่อน
จักเลี้ยงจักโตแหละเอ้ย
โอ้ยหมาเพิ่นเอาให้อาเอาให้
เอ่
เลี้ยงกะเละ
อ ฮะ
อาเอาให้แล้วก็ได้กระเทินเพิ่นเอาให้แล้วก็เลี้ยงไว้ซะ
เลี้ยงไว้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ย น้องเจนเข้าโรงเรียนอยู่บ่อีหล่าซุมื้อนี้
โดย
เข้าอยู่เนาะมื้อนี้เด้จ้ะ
วันนี้พาคนไปรวม
ไปรวมบ่
โดย
อ่าเข้าโรงเรียนบ่ได้แล้วเจ้า
ปสี่
ปสี่ปสี่บ่
ปสี่
ปสี่เนาะ
น้องปหนึ่ง
ม อ๋อผู้นั้นผู้หนึ่ง
โดยคนนี้ปสี่
<laughs> เออเพิ่นก็ ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยแม่อยู่บ่ซุมื้อนี้ก็แบบขึ้นมาแต่โรงร่ำโรงเรียน
โดย หนึ่งเขา
อ่า โดย อ่ามีหยังกินแลงมื้อนี้ครับ
ยัง
บ่มี
ยังบ่มีบ่
เอามาถือปลาแสนได้ลูกนั่งดิ
อ่าสิช่วงค่ำๆแหน่พี่น้องเนาะบ่แซงเข้ามามื้อนี้ก็โอ้ยเบิ่งก่อนโอ้
นั่งดินั่งดิ
เอ่อ สี่โมงแล้วเนาะค่ำไวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
สี่โมงก็สิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
มุพล
ฝนตก
<laughs> เพิ่นก็สิตกเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยป้าพื้นหามาใช้ฉะเอ้ยนี่
ไปหานี่แหละไปนาแล้วก็หาบมา
อ่าหามาโฮมแม่นเนาะ
เอามา น้ำท่วมก็เอานี่นี่เด้เซนี่เพิ่นไหลมาโดย
อ๋อเซนี่บ่ น้ำยังหลายอยู่บ่ทางเซนี่
บกมาแล้วยังน้อยเดียว ตอนตะกี้เพิ่นท่วมมันก็เต็มพังแล้วก็พื้นไหลมาก็เกาะ
อืม อืม
ไปงมหอย
เอา
เวลาช่วงช่วงน้ำขึ้นแห้งๆน่ะ
ก็ได้
ล้นมาพี่เลยเนาะเพราะเพราะว่ามันใกล้เซเด้เนาะ
โดยโลนเข้ามา โดย
เออแต่ก่อนทางบ่แซงเคยข้ามไปอยู่ทางนั้นพี่น้องเนาะ
โดย
มีหม้องข้ามนะบ่เดี๋ยวนี้มีหม้องข้ามคือเก่าอยู่บ่
ถ้าบ่แซนสิไปบ้านบ้านแบบบ่แซนไปนี่เนาะไปทางปู่โนนสิทัน
อื
มันสิสิมีขัวเด้ขัวมันสิเพกา
ม อืม
หักทางขาดแล้วไปบ่ได้ดอกอันนั้นน่ะ ทางเพิ่นเฮ็ดใหม่มันขาดแล้ว
อืม มันต้องแบบช่วงอัน
ตกแล้งพู้นแหละ
ตกแล้งเนาะ
โดย
อ่าทางแบบมันแหลกก็แห้งคักๆก่อนอะนะ
โดย
อ่าคือจั่งว่าทางเอื้อยว่ามีมีเคสหลายเนาะที่ว่าอยากให้ไปไปถ่ายอะนะเอื้อย เพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
เด้ๆอยาก เพิ่นเป็นจั่งซี้แหละนี่อยากให้บ่แซนไป
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เพิ่นเป็นเปี้ยก็มีหลานผู้นี้แหละเบิ่ง
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อแม่ตายหมด
โอ
พ่อแม่ก็บ่มีพ่อแม่ตาย
้ เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านใดก็เอื้อย
บ้านจะขึ้น
ว่าจะขึ้นบ่
บ้านจะขึ้นใต้
ใช้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งก่อน
หันหัวขึ้น
อ่านี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ
หลานผู้นั้นแหละเบิ่งเพิ่น
เพิ่นไปบ่ได้เนาะ
โดยเพิ่นไปบ่ได้
เพิ่นเพิ่นเป็นหยังอันนี้อันทำอิฐอีหลีนี่
เพิ่นเป็นหยังรถชนบ่หรือหยังแหละเพิ่นก็เป็นพิการเลยหรือว่าเป็นมาแต่เกิดบ่นี่ก็บ่รู้
อ๋อครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใดแบบ อ่าลำบากปานใดแหน่เอ่ยนี่
ก็ลำบากหั้นแหละบ่ได้เพิ่นบ่มีพ่อมีแม่พ่อแม่เพิ่นตายหมด
อืมอยู่บ้านสิขึ้นติเอื้อย
โดย
ถ้าว่าไปนี่ก็มันสิค่ำก่อนบ่จักเนาะ
อีงตามบ่แสงสะดวก <laughs>
เบิ่งคือมืดฟ้ามืดฝนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ว่าทางเอื้อยเห็นแล้วก็สงสารเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เลยว่าอยากให้ทางบ่แซนนี่อ่าเข้าไปถ่ายเนาะ
โดย
อ่าอยากเข้าไปถ่ายเพื่อว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอีตนสงสารช่วยๆเข้ามาเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดยโดย
อยู่กับหลานหลานเบิ่งเข้าห้องน้ำห้องในก็มีแต่หลาน
อื ม อื
เพิ่นไปบ่ได้พ่อแม่เพิ่นก็ตายหมด
ม หลานหลานผู้น้อยๆเพิ่นนั่งอยู่นั่นบ่
อยู่ โดยหลานเพิ่นน่ะ
ผู้นั้นบ่เบิ่งแยงเพิ่นน่ะ
โดย
โอ้เอ้าบัดบัดหลานเพิ่นนี่บัดพ่อแม่อันนั้นเด้อจ้ะ พ่อแม่
ก็แบบมีเอื้อยมีน้องอยู่แถวนั้นแหละใกล้ๆหั้นแหละ
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันเพิ่นก็เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งกันเนาะเพิ่นเป็นมาจักปีแล้วเนาะ
โดย เป็นแต่โดนแล้วได้เพิ่นน่ะ
โดนแล้วเนาะ
โดย
เออ
เอื้อยน้องก็บ่มีเอื้อยน้องก็ทุกข์ยากคือกันหั้นแหละเฮ็ดไร่ไถนา
อื ม
ไปเฮ็ดนาคน
อืมเป็นจั่งใดเอ่ยคือได้ไปพบพ้อเพิ่นอันนี้น่ะ
ก็ไปเฮ็ดนาไปซี้แหละไปอั่นเกี่ยวข้าวดำนารับจ้างแล้วก็เห็นกันจั่งซี้แหละ
อืมเห็นแล้วก็ อ่าเราก็เลยแบบว่าอ่าคิดอีตนเพิ่นเนาะ
โดย
ก็เลยติดต่อหรือว่า บอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อว่า
ไปดำนาแล้วพากันขึ้นไปกินข้าวเขาเจ้าจ้างไปแล้วก็ เห็นเพิ่นนอนอยู่
อื ม
ก็เลยเพิ่นก็ว่าโอ้ยเบิ่งแล้วก็ว่า
เรือนชานเพิ่นเป็นจั่งใดเอ่ยแบบหลังใหญ่เติบอยู่บ่เรือนเพิ่น
เพิ่นอยู่นำอันน้าบ่าวเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้มีเรือนแต่ว่า
อ๋อเพิ่นอาศัยอยู่ เพิ่นอาศัยอยู่เรือนของน้าบ่าว
โดย
อ๋อ โดยโดย
เพิ่นอยู่นำน้าบ่าวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีเรือน
อ๋อ อ่าเดี๋ยวสิถามเบิ่งทางเรื่องอัน อ่านางน้องเจนเพิ่นเนาะคือว่าเอื้อยว่าจั่งใดก็คือว่าอยาก ไปเรียนต่ออยู่ไสเอื้อยว่าหั้นนะ
โอ้อยากให้บ่แสนติดต่อทางป้าเพิ่นทางอาเพิ่น
อ๋อป้าเพิ่นอยู่ไสเนาะเอื้อย
ป้าเพิ่นให้อยู่อั่นกรุงเทพพู้นแหละ
ป้าน้องเจนนี่
โดย
ป้าน้องเจนน่ะอยู่อยู่ไทย
อยู่ไทย
และสิให้ติดต่อแบบใดเนาะเอื้อย
ติดต่อเพิ่นอยากเห็นพ่อเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ถามหาแล้วก็
เอ้าซุมื้อนี้คือบ่ได้ติดต่อกันเลยบ่
บ่
กับพ่อของน้องนี่ใด
โดยบ่ได้ติดต่อกันเลย
อ๋อ
ก็บ่เห็นกันเลย น้องเจนเพิ่นก็ถามหา
ตั้งตั้งแต่มานี่ตั้งแต่มานี่คือบ่ได้ข่าวคราวทางอัน ทางพ่อน้องเลย
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาหาลูกเลยหากลูกเพิ่นอยากเห็น
อ๋อ
ว่าพ่อเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
คือทางน้องเจนตอนนี้น่ะอยากอยากเห็นพ่อ บ่
โดย
อยากเห็นหน้าพ่อบ่ล่ะ อยากติดต่อหาอาวก่อนสิบ่
หาอาหาป้าหั้นแหละหาไผก็ได้นะเอื้อยน้องเพิ่นหั้น
อื ม แบบว่าคันคือว่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปก็ให้ติดต่อมาเนาะเฟซทางเพจของเอื้อยว่าจั่งใดก็ชื่อชื่อ
โดย
Facebook อะนะ
เซนเจน
เจนเจนเนาะ
โดย
อ่าเจนเจนพี่น้องเนาะหรือว่าสิให้ทางถ้าว่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมหรือว่าจื่อก็ให้ติดต่อมาทางบ่แสงก็ได้เนาะ อ่าสิได้พามาพี่น้องเนาะเพราะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่อยากติดต่อหาทาง
โดย ทั้งพ่อ
ทางพ่อแล้วก็
โดยกับอากับป้าโดย
อา อากับป้าเนาะ
โดย
เอ้าบัดตอนทางเอื้อยมานี่มาแบบใดอันนี้แยกกันมาแบบใดเนาะ
ก็ มาแบบความบ่เข้าใจกันนั่นแหละแล้วก็มามาแล้วก็ตั้งแต่ลูกยังน้อยพู้นคือสิบ่จื่อกันแล้วเห็นก็ได้คันว่าป้าลุง้ก็ได้
โอ มาตั้งแต่ทางน้องๆเพิ่นยังน้อยพู้
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้โทรมาไถ่มาถามแล้วก็อยู่ไปกับลูกอยู่ไปจั่งซี้แหละ
ก่อนก่อนสิมาแต่มาก่อนเอื้อยสิมาแต่ตอนนั้นน่ะแบบผิดผิดกันบ่ผิดกันกับกับพ่อน้องน้องนี่บ่
ก็บ่ได้ผิดแบบว่าอยากมาเฮ็ดบัตรจั่งซี้นะแล้วก็มาแล้วก็เฮ็ดบัตรก็บัตรก็นานออกนานออกแล้วก็มามาติดโควิดช่วงโควิดหั้นแล้วก็บ่ได้ไปเลย
โดยโดย อ๋อ
แล้วก็ขาดการติดต่อกันเลยบัดนี้
บ่ได้ติดต่อกันเลย
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เพิ่นบ่ได้เล่นเฟซเล่นหยังบ่ตอนมานั่นก็
ก็ลิ้นเพิ่นก็เปิดเพจเปิดอยู่หากบ่เห็นเพิ่นโทรก็เลยบ่โทรคือกัน
อื
ก็อยู่ไป
ม
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาเมียใหม่แล้วก็เฉยอยู่
ก็เลยขาดกัน อ๋อคือทางเอื้อยมานี่มาได้จักเดือนนี่
ก็มาแต่พุ่นหั้นนะ
โดยเพิ่นเอาเพิ่นเอาเมียใหม่น่ะ
ก็ได้หว่างปีปลายนี่แหละเพิ่นเอาเมีย
อืมมาได้ปีปลายแล้วเพิ่นเพิ่นมีครอบครัวใหม่เลยบัดนี้ทางเอื้อยก็เลยแบบบ่ได้ไปเลยตอนแรกว่าสิลงไปอีกอยู่บ่
โดย โดยอยากลงไปหั้นแหละเพิ่นได้ยินข่าวว่าซั่นแล้วก็อย่า
อ๋อตอนแรกนะ
ก็พาลูกอยู่
ตอนแรกนะเอื้อยเพิ่นมาเฮ็ดบัตรบ่
โดย
คือได้มาเฮ็ดบัตรเนี่ยแบบอ่าบัตรสปอร์ตมันเบิดบ่
บัตร เอ็ม โอ ยู แล้วก็เพิ่นอยากเฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู แล้วบ่มีบัตรสปอร์ตแล้วขึ้นมาเฮ็ดบัตรสปอร์ต
อ๋อมาเดินเรื่องเรื่องบัตรเนาะ
โดย โดย
และสิลงไปใหม่
โดย
บัดนี้กลับมาแล้วบัดอ่าขาดการติดต่อกันเลย
โดย
อ่าแล้วก็บ่รู้ข่าวคราวหยังเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือตอนนี้ทางน้องเจนเพิ่นแบบอยากอ่าเห็นเห็นพ่อเนาะ
โดย
อาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากเห็นนั่นแหละทุกข์ยากแท้
เพิ่นได้เคยได้เบิ่งคลิปเบิ่งชมคลิปอยู่บ่ที่ผ่านมานี่เนาะ
จักแลก็บ่รู้คือกัน
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เห็นติดต่อมาเพิ่นก็บ่รู้นะเจ้าทุกข์อยู่ลูกอยู่ใดๆบ่ได้รู้จักเลย
อืมโอ้ยเนาะพี่น้องสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เนาะแบบว่าเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็อันชื่อทั้ง
พ่อเพิ่นบ่
โดยพ่อเพิ่นน่ะ
อุเทน
อุเทนบ่
อุเทนดำรงเสื้อนามสกุลเพิ่น
อ๋อบัดอิหยังก็อันอีกผู้หนึ่งน่ะ
อาเพิ่นน่ะบ่
อาเพิ่นน่ะบัดอาเพิ่นเด้
ชื่อแล้วก็ติดซะบ่หรืออิหยังที่สิว่าส่งให้บ่แซนเบิ่ง
เอ่
ในบัตรประชาชนเพิ่นน่ะเด้
อ ก็บ่ได้ติดต่อกันเลยเนาะ
โดย
อาคันว่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ก็ถ้าว่ายังจำยังจื่อได้ก็แบบให้เพิ่นติดต่อมาหาเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ก็สิได้คุยแบบว่าอ่าทางน้องเจนเพิ่นอยากเห็นหน้าพ่อแล้วก็ทางน้องเพิ่นอยากไปเรียนอยู่พู้นบ่หรือว่าใดๆ
ทางในเพิ่นถาม
โดย
<laughs> โอ้น่าพี่น้องเนาะ
ไว้หั้นแหละหาเงินก็ยากอยู่ทางพีไปซี่แล้วนี่บ่ได้หา
คันว่าเราไปเรียนอยู่พุ่นน่ะเราสิเริ่มต้นแบบใดก่อนเนาะ หรือว่าต้องต้องเข้าตามที่ว่าเราอันว่าสิต่อเรียนต่อได้บ่
ก็เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นมีใบแจ้งเกิดได้บ่ใช่
อืมมันมีว่ายังเกิดอยู่พุ่นบ่
อยู่ที่นี่แหละเอามานำ
อืม
เอามานำเพิ่นเป็นทางสองสัญชาติมาพี่ก็เอาเขาซัมมโนอยู่พี่
อ๋อแบบว่าสองสัญชาติเลย
โดยอยู่พุ่น
มาบ้านเฮาก็เข้าอยู่พี่เนาะแต่พุ่นก็คือโอนพุ่นเลย
โดย โดย
อ๋อ
เพิ่นเป็นสองสัญชาติ
โดยโดย <laughs> ผู้นี้เด้ผู้นี้ก็คือกันบ่
โดย
โอ้ทั้งสองเลย
โดย
อ่าอาจจะว่าแล้วก็ลูกครึ่งไทยลาวพี่น้อยเนาะ
โดย
โอ้โดยโดย แต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เคยเห็นพ่อบ่
โดย
เคย ก็เพิ่นก็จำได้แล้วนะพ่อเพิ่น
จำ น้องน้องเจนนี่จำได้เนาะ
น้องเจนนี่ น้องเจนได้จักปีเอามาสองปีบ่
อืม
ประมาณนี้แหละ
แต่ว่าผู้นี้คือสิจำบ่ได้เนาะ
วันนี้คือสิบ่ได้ดอก
อ่า
น้องเจนนี่เพิ่นฮู้แล้วพ่อเพิ่นบ่ฮู้จัก
อ๋อ
รู้จักก็เห็นในรูป
เห็นแล้วรูป
เอาออกมือ
แต่แต่ว่ายังบ่เห็นก็แบบจื้อบ่ได้จำจักเนาะ <laughs> ยังจื้อบ่ได้แต่เบิ่งเนาะยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
<laughs> จักปีแล้วจ้ะตอนนี้นะอีหล่ะ
สิบแล้วสิบปีแล้ว
สิบปีบ่
เดือนออกมาแล้วก็สิบปีแล้ว
อ๋อ โดยโดยสิบปีเลย
เด็กตกละ
ฝนตกแล้วบ่
ตกแล้ว
ใช่ <laughs> โอ้ยพี่น้อยเนาะ อ่าเบิ่งคือจังคือสิบ่ตกมื้อนี้เนาะแล้วบัด
โดย
อ่า เทมาแล้วพี่น้องเอ้ยอ๋อโต อ่าว่าซั่นกำลังล้างรถมามื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะล้างแล้วก็ล้างแล้วก็มานี่ได้นี่เนาะ
โดย
อ้าวเบิ่งๆเดี๋ยวไปเอาอยู่เข้ามาไปพี่ก่อนคราวหนึง
เออ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะพอดี <laughs> ย้ายรถเข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดย
เบิ่งคือสิบ่ตกมื้อนี้ก็เนาะ
โดย
ถ้าบ่ตกคือเก่าพี่น้องเอ้ยไอ้ก็มาฮอดมาถึงแล้วก็จังซั่นก็ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงก็เอ้ยเบิ่งกันนะ
สี่โมง
สี่โมงปลายเนาะ
โดย
ถ้าว่ามันบ่มืดฟ้ามืดฝนก็คือสิ ยังเว้นเติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ยังเว้นอยู่
<laughs> เออแต่ว่ามันอยากมืดฟ้ามืดฝนซื่อๆเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยว จังซั่นก็ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งไปเยี่ยมเพิ่นหน่อยหนึงเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
จังใดก็มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสิเป็นเลือดเป็นมือใหม่ก็บางเทื่อย่าน อ่า ทางเอ้ยเพิ่นบ่สะดวกบ่หรือว่า
โดย
ย่านบ่ได้เข้ามาทางนี้ย่านมันย่านมันได้มือไปอีกซี่นะ
โดย
จักสิได้เข้ามามื้อใดเนาะเอ้ย
โดย
<laughs> อ่าเดี๋ยว ว่าฉันสิเข้าไปถามไถ่เพิ่น สักนิดสักหน่อยพี่น้องเนาะว่าอาการเพิ่นเป็นแบบใดเนาะเพื่อว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอีตนสงสารในการชดช่วยเข้ามา
โดย
ว่าเพิ่นต้องการความช่วยเหลือแบบใดตอนนี้หั้นนะ
โดย
อ่าโดยโดยก็คือทางอัน อ่าพากำลัง
<laughs>
เออบ่คือทางน้องเจนเพิ่นนี่ก็ต้องการเนาะพี่น้องเนาะต้องการให้ทางอันอ่าพ่อแล้วก็ทางอาทางอาเพิ่นบ่เอ่อติดต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ายังจำยังจื่อน้องเพิ่นก็เพิ่นอยากติดต่อไปหาเพิ่นอยากไปอยู่พู้นบ่พอได้ไปเรียนต่ออยู่พู้นเนาะอยู่บ้านเราก็มันหาเงินยากพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่น เพิ่นจักไปเรียน โดย เพิ่นก็ใหญ่แล้ว
บ่มีเงินส่งเรียนเนาะ
โดย
อืมโดยโดยเอาเด้อเอ้ยเด้อ
โดย เอานำมาลูก
โดยบ่แสนมามื้อนี้ก็อ่ามีถุงยังชีพนั่นแหละพี่น้องเนาะมาฝากมาต้อนเพิ่น
ใจเด้อสิ โดย อย่าเฮ็ด
พอได้ให้เพิ่นอยู่อ่าไว้อยู่ได้กินเป็นชุดยังชีพ
โดย
มีอ่าเป็นชุดยังชีพของทางพ่อกับแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นไว้ฝากเงินมาให้ว่าทางบ่แสนเฮ็ดชุดยังชีพไว้เนาะ
โดย
เดี๋ยวสิให้ทางเอื้อยเพิ่นขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
โดย
<laughs> อ่าคือนั่งดีๆครับเออ
นั่งดีๆ นั่งตะหมอบเนาะ
คือคออ่อนเด้อเฮ้ยอันนี้หือ
นั่งตะหมอบ
เออ <laughs> เอาเนาะแล้วให้ทางเอื้อยเพิ่นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวทางบ่แสนก็สิไล่เข้าไปหาทางอันไอ้ไผเกาะเอื้อยหยังเกาะ
ชื่อเพิ่นนี่บ่
โดย
อันนี้ก็บ่รู้จักชื่อลืมลืมกัน
ยังบ่รู้เนาะ <laughs> อ่าโดยโดยเอาเนาะเอื้อยเนาะขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะเอื้อยเนาะ
ลืมชื่อเพิ่น สาธุ ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ช่วยเหลือลูก
โดย โดย
ขอให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มี ให้มีแต่ความสุขความสบาย
โดยโดย
สาธุ
โดยโดยไปซั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนสิได้ไปก่อนฝนห้วยแล้วนี่เนาะสมมุติว่ามันสิค่ำพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
จั่งใดก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วก็ให้ทางเอื้อยเพิ่นพาไปพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> บ่ได้ไกลปานใดแม่นบ่เอื้อย
บ่ไกลจะขึ้นใต้บ่ไกล
เอ่อจะขึ้นใต้เนาะ
โดย
โดยโดยก็มีครบเบิดทุกอย่างเลยเด้อนี่เด้อ
โดย โดย
เป็นชุดยังชีพของทางพ่อกับแม่ใจดีเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอาเฮ็ดไว้ให้อ่าติดรถไว้เนาะไปพ่อครอบครัวที่ว่าขาดแคลนเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็เอาไว้ให้พอได้อยู่ได้กินหรือว่าบรรเทาทุกข์ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย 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 โดย
ข้าวสองโลในนี้
โดย
<laughs> โดยก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ซื้อกินคือเก่าแล้วว่าซุมื้อนี้ก็
ก็หาเงินซื้อกินไปซี้แหละ
อ๋อหาเงินหาคำซื้อกินคือเก่าเนาะ
โดย
อืมโดยโดยไปซั้นเนาะเอ้ยเนาะผู้พาก็เริ่มหลังฮึ่งๆฮึ่งๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ไป โดย
ป๊าโธ่เนาะ <laughs> เอาน้องเจนสบายดีอยู่อีหล่ะ
สวัสดี จ้า สบายด
โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเคสที่ว่าของทางเอื้อยเพิ่นได้แนะนำบอกก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นก็เห็นแล้วก็อีตนสงสารว่าซั่นพี่น้องเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เลยอ่าอยากให้ทางบ่แสนนี่ไปเบิ่งเพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะเผื่อว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นแล้วก็ชดช่วยเข้ามาเนาะพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะเรื่องราวเพิ่นเป็นจั่งใดก็รอติดตามในคลิปตอนต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็เข้ามาแล้วก็ถามไถ่ทาง
ี
อ่าเอื้อยจวนเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็อยากเห็นหน้าพ่อว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากไปเรียนต่ออยู่ฝั่งไทยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นก็ว่าอยากให้ติดต่อมาหาแหน่เด้อว่าซั่นพี่น้องขาดการติดต่อกันหลายแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านอยู่เมืองเราก็เพิ่นก็บ่กุ้มหาเงินหาคำก็บ่ได้ก็บ่มีเงินเรียนต่อหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็อยากให้ลูกเพิ่นไปเรียนอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดทางบ่แสนขอโทษขออภัยนำสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ